เราเริ่มต้นค่ำนี้ด้วยเหตุการณ์ระทึกเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตโฟมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทำให้หลังคาโกดังนั้นยุบตัวลงมามีพนักงานบาดเจ็บ 3 คน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบครับว่ากลุ่มควันสีดำจำนวนมากนั้นเป็นมลพิษทางอากาศหรือไม่ครับ เหตุเกิดเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาที่โกดังหลังโรงงานผลิตกล่องโฟมและเม็ดโฟมภายในสวนอุตสาหกรรมโรจนะตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วเนื่องจากภายในโกดังมีโฟมเก็บอยู่จำนวนมากและมีกลุ่มควันสีดำหนาทึบฟุ้งกระจายไปทั่วพนักงานที่กำลังทำงานอยู่ประมาณ 60 คนต้องวิ่งหนีออกมาจากโกดังอย่างโกลาหล เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่า 10 คันเข้าไปฉีดน้ำและโฟมเพื่อควบคุมเพลิงซึ่งก็เป็นไปด้วยความยากลำบากมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะประกอบกับขณะเกิดเหตุมีลมพัดแรงต้องใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่โกดังและโฟมที่เก็บอยู่ภายในได้รับความเสียหายทั้งหมดส่วนหลังคาโกดังก็ยุบตัวลงมามีพนักงานได้รับบาดเจ็บ 3 คนจากการถูกไฟไหม้ตามร่างกาย สาเหตุเบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากถังก๊าซระเบิดแล้วเปลวเพลิงไปติดโฟมและลุกลามสร้างความเสียหายดังกล่าว ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งสำหรับกลุ่มควันสีดำจำนวนมากที่พวยพุ่งขึ้นสู่อากาศและกระจายไปทั่วบริเวณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบว่าส่งผลกระทบคือเป็นมลพิษทางอากาศหรือไม่ครับ